มหาอำนาจ คาถาโบราณกดข่มศรัตรู คาถามหาอำนาจเป็นคาถาโบราณที่เชื่อว่าเมื่อร่ำเรียนท่องบนแล้วและประพฤติดีมีศีลธรรมจะช่วยส่งเสริมให้มีอำนาจบารมีเป็นที่น่าเกรงขามแก่ศัตรูผู้ที่คิดร้ายจะพ่ายแพ้ไป รวมถึงเป็นสง่าราศีมีเสน่ห์มีเมตตามหานิยม ด้วยอำนาจพระคาถาใช้เสกน้ำล้างหน้าเป็นประจำทุกเช้าหรือก่อนออกเดินทางไปทำธุรกิจติดต่อในเรื่องต่างๆหรือทำการค้าขายช่วยส่งเสริมให้ประสบความสำเร็จ มีคาถามหาอำนาจจากหลายอาจารย์เช่นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ หลวงพ่อทบวัดชนแดนหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วหลวงพ่อปานวัดบางนมโคเป็นต้น ครูบาอาจารย์ต่างๆเหล่านี้ต่างได้รับการยอมรับจากเหล่าลูกศิษย์ลูกหาว่าศักดิ์สิทธิ์นักและแต่ละท่านต่างเป็นพระอริยสงฆ์ที่ทรงอภิญญารูปหนึ่งที่สร้างคุณูปการต่อประชาชนเป็นจำนวนมากแม้ว่าจะมรณภาพไปนานแล้วก็ตามชื่อเสียงของท่านยิ่งเป็นที่รู้จัก และวัตถุมงคลต่างๆของท่านก็เป็นที่ต้องการของบรรดานักสะสมพระเครื่องทั้งหลายผู้ที่ศรัทธาและลูกศิษย์ลูกหาต่างขวนขวายหาของเหล่านั้นมาไว้ครอบครอง ผู้ที่หาไม่ได้ก็น้อมเอาบทพระคาถานั้นมาท่องบนอยู่และมอบไว้ให้แก่ลูกหลานสืบไป ลิงก์คาถาฉบับสวดภาวนา108จบปักไว้ในคอมเมนต์นะครับ